ไม่ใช่เกียร์สอง แล้วก็ไม่ใช่เกียร์สาม บอลลูนกล้ามเนื้อ เกียร์สี่เว้ย มนุษย์เด้งดึง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเล่นมุกอะไรของแกฟะเนี่ย ก็แค่ดูอ้วนใหญ่ขึ้นมาเยอะหน่อยกับรูปร่างที่สูงขึ้นมาหน่อยก็เท่านั้น นึกว่าจะมีแผนลับอะไรซ่อนเอาไว้ซะอีกนะ ตั้งใจเอาจริงหน่อยสิเฟย
นี่แหละแผนลับและเอาจริงด้วย
เพราะเป็นยามันก็เลยเด้งแค่จะยืนให้มั่นก็ยังยืนไม่ได้แล้วอย่างนี้แกจะอัดฉันให้ปลิวตามที่พูดได้ยังไงกันล่ะ
ตลอดเวลา2 ปี ฉันต้องต่อสู้กับพวกสัตว์ร้ายที่ตัวใหญ่ยักษ์เหมือนกับอสุรกายมาโดยตลอด ยา เย้ย เพื่อที่จะล้มเจ้าพวกนั้นให้ได้ ฉันจึงต้องใช้ร่างกายที่ใหญ่และแรงดีดนี่แหละ
แรงดีดมันจะไปช่วยอะไรได้
หุบปากซะ แกน่ะ จะไม่มีทางทำอะไรได้อีกแล้ว เปิดคิงคอง ยัง